รัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพันตำรวจเอกภาวัฒน์วัดสุพัฒน์ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังพร้อมด้วยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นายชูศักดิ์ได้กล่าวว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นสมมงคลเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งพระราชพิธีสมมงคลเป็นพระราชพิธีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านานมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยแสดงถึงวัฒนธรรมที่ดีงามของพระมหากษัตริย์ไทยในการที่ทรงสร้างแบบอย่างความกตัญญูกตเวทิตาแสดงความเคารพรำลึกถึงสมเด็จพระบรมราชบุรพการี รัฐบาลและทุกภาคส่วนจึงพร้อมใจกันแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งงานพระราชพิธีงานพิธีการโครงการและกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ในวันและเวลาดังนี้ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกาเชิญร่วมขบวนแห่ไม้ค้ำโพหลวงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีสืบพระชะตาหลวงเริ่มตั้งขบวนบริเวณสนามหลวงหรือสามารถรับชมผ่านช่องทาง NBT ทู เอช ดี และผ่าน Facebook Live NBT วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเชิญรับชมการถ่ายทอดสด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกำหนดเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง สามารถรับชมได้ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา เชิญรับชมการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติเรื่อง รามเกียรติ์ชุด รามอยุธเยศ เสวตฉัตร ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือสามารถรับชมผ่านทางช่อง NBT ทู เอช ดี และผ่าน Facebook Live NBT โดยทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลประชาสัมพันธ์กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติได้ทางเว็บไซต์และ Facebook Page พระลานของกรมประชาสัมพันธ์ จึงขอเชิญชาวประชาชนทุกท่านทุกภาคส่วน ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ